เฮ้ยผมเห็นอะไรข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ my god my god my goodness ฉันจะไม่ยอมตายเป็นไอ้แคทฉันจะไม่ยอมตายอย่าทำฉันเลยอย่าเลยอย่าทำฉันได้ไหม ขอร้อง อย่าทำฉันเลย จะถึงแล้วเฮ้ย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Oatsurvival นะครับวันนี้นะพี่โอ๊ตจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Escape Bluster's Carnival นะครับ มี Obby นะฮะ Scary ความกลัวเอ้ย Escape ก็คือหลบหนี Bluster ก็คือ ขู่ขวัญอะไรทำนองนี้นะ Carnival ก็คือเทศกาล รวมกันเป็น Escape Escape Bluster Carnival นะครับรวมกันเป็นหลบหนีจาก เทศกาล เออสยองนะฮะอืมยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยว่าผมจะรอดจากด่านนี้ไปได้ไหมนะครับเทศเทศกาล ในสยองขวัญนะครับโอเคดูจากหน้าตัวนี้แล้วผมว่ามันสยองแน่นอนนะฮะ ยังยังไงถ้าอยากรู้ว่าสยองแบบไหนยังไงก็ ไปลุยกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามานะครับผม ดูเมืองเนี้ย เทศกาลสยองสยองนี้จะหลบหนีไปได้ไหม ดูเลยต้องเข้าไปในปากตัวอะไรเนี่ยปีศาจเหรอ ตัวอะไรสักอย่างนะ You will never คุณจะไม่เคยหลบหนีจะไม่เคยอะไรล่ะหลบหนีมาหลายด้านแล้วผมหลบหนีมาหลายด้านแล้วไม่เคยหรอก โอ้มีเสียงผีด้วยทุกคนได้ยินไหม ถ้าคุณถ้าถ้าท่านผู้ชมตั้งใจฟังดีจะจะได้ยินนะเสียงอะไรบางอย่างมันแบบมันหลอนมาก ผมมาถูกทางเปล่าเนี่ย จะโดดถึงไหม ฟึบ เฮ้ยถึงด้วย ถึงว่าจะไม่ถึงกันแล้วทุกคน อุ้ย ระวังระวังระวังต้องรอก่อน รอใช่เหรอต้องรอมาทางนี้ป่ะ อ๋อต้องกระโดดข้ามไปเฮ้ยเอ้า เฮ้ย หืมมาด่านแรกก็ยากแล้วละ เฮ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไงโอเคครับโอ้โหโดดข้ามไม่ได้นึกว่าจะข้ามไม่ได้แล้ว ลงไปในบ่อเลยปึ๊บ ตอนนี้เราลงมาข้างในฮะ Checkpoint list ยังมีผู้คนอยู่นะฮะเห็นจะเห็นคนอื่นนะโดดมามาหลบหนีกันนะผม เข้ามาก็ต้องหาทางออกนะฮะ จึงออกยากมาก ด่านนี้ เพราะผีดุฮะ เรามาเรามาระวังกันด้วยนะครับผม ตายไปผมบอกเลยว่ามันจะไม่ดีต่อสุขภาพมากเลยฮะ อุ้ยโอ้โหโดดข้ามยากมากเลยอันเนี้ยคือแบบมองยากมากจริง อือหือต้องรู้จังหวะในการกระโดดนะครับไม่ใช่ว่าจะกระโดดกันเล่นๆได้นะครับ ด่านนี้มันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย อืม ต้องขึ้นในแท่งนี้ น็อต อืมทางมันเล็กมากเลยอะท่อเนี้ยสนิมก็เยอะด้วย เหมือนเขามาทำความสะอาดหน่อย หรือไม่ก็เปลี่ยนท่อใหม่เก่าจริงเลยเทศกาลอุ้ย หูจะโดนอันนี้ผมไม่อยากจะพูดถึงนะเพราะผมจะต้องหัวแบะอุ้ยแบบน้องคนนั้น ไปแล้วหนึ่งศพนะและเราก็จะไม่อยากเป็นศพต่อไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องยืนรอด้วยความใจเย็นนะครับผม แบบนี้โอเคหัวเรียบร้อยหัวแตก หัวไม่แตกหรอกหัวแบะเลยหัวบดเลย เอ้ผมว่าผมผมรีบโอ้ย แบะสองแตกสองเงินแตกสอง เฮ้ยเออนี่มันต้องจังหวะแบบนี้ดิสวยๆเออนี่ขึ้นไปเลยฮะอังปิงขึ้นมา ไปแล้วนะใครจะอยู่ก็อยู่ไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ยรีบไปก่อน ปึ๊บโอเคทะลุมาครับ อะไรเนี่ยลูกโป่งครับลูกโป่งมาทิ้งไว้ อย่าไปเหยียบลูกโป่งนะครับบอกเลยว่าสีแก่ๆครับ ดุ้งแน่นอน คืออะไรวะในนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยทุกคน เฮ้ยนุสรณ์อ่านไง อะไรอะไรไม่มีอะไรนะแค่มืดมืดเฉยๆโถ่ไม่นึกว่ามีอะไร แต่ว่าอย่ามีเลยดีกว่านะมันจะไม่ดีกับสุขภาพนะครับ อันนี้มันก็สุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีแล้ว อ๋อไมเลอร์เมสเขามงกตอ้าวเฮ้ยกระจกอ๋อไมเลอร์แปลว่ากระจกเมสแปลว่ามงกตนะฮะกระจกมงกต งานยากแล้วจะไปได้ไหมเนี่ยต้องมีทางนั้นแหละต้องมีทางไหนสักทางนึง นั่นแหละมันต้องทางนี้สิ เอออ้าวเฮ้ยไปไม่ได้เว้ย นั่นต้องไปออมาทางนู้น มันต้องสุดนู้นมันต้องมีสิ อย่าบอกนะว่านั่นไงไปไม่ได้จริงๆด้วย โอ้เฮ้ย ทางไหนกันเนี่ย ไปไม่ได้จริงเหรอ ไปเช็ครอบเดี๋ยวผมไปเช็ครอบ ปึ๊บติด <laughs> ชัดเลย โอ้ยหลอกเลยทางทางนู้นทางนู้น ปึ๊บโอเคติด เออหรือว่าจะเป็นทางนี้นะ อ้าวไปไม่ได้นะทาง ทางไหนว่า ลองทางนี้บ้าง มันต้องทางนี้แหละ เฮ้ย ใช่เหรอ ติด มันปิดอะ ทางนี้ก็ไม่ได้ ทางนู้นก็ไม่ได้ ต้องเป็นทางนี้แน่นอน อ้าว ไม่ใช่ นั่นไง เฮ้ย น้องคนนั้นก็เดินทะลุไปได้ เออ นี่ มันหลอกตาเหมือนตัน นี่ไงเข้ามาทางนี้ น้องจะอ้อมไปทางนี้ทำไมอ่ะ เข้าใจไหม ไม่รู้ทำไม ดูซิจะมีใครมาได้ ติด <laughs> ผมมาได้ทุกคน แล้วคือน้องเขาเดินมาทางนู้น นี่มันต้องมาทางนี้สิทุกคน เออ พี่สาวเป็นผู้นำที่ดีแล้ว นี่ checkpoint เลย ว้าย ลงไปทำไมวะเนี่ย โอ้ เข้าใจไหม ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวล่วงเว้ย กระโดดลงแบบ mission โดดขึ้นเลยมันโดดลงไปละ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค เออ อะไรวะ โดนไหลตายวะเนี่ย งงว่าอ๋อ โดนไอ้แท่งนี้เสียบตาย งานไส้เราต้องรอ ป่าเท มาใหม่ โอเค เสียบไปแล้วนะ ออก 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 เออ แล้วเราก็ขึ้นไปได้ โอ้โห มีหลายอัน เร็ว เออ โอเค ทำแบบนี้สิ เรามาระวังหัวให้ดีๆนะทุกคน โอเค หัวแตก หัวไม่แตกเลย หัวขาดอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ไม่รู้ทำไม พี่ว่าพี่นี่ พี่รอจนมันสุดแล้วนะ ไออันบนสุดอะ พี่ยังตายได้ไงวะ อ๋อ มันเร็ว มันเร็ว ปึ๊บ โอเค <laughs> สวย สวยพี่สวยเลย ตัวอะไรวะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย สวนสนุกร้างเหรอ อะไร อะไร เอาขึ้นมาแล้ว I'm scared ฉันคือความกลัว of hurt high ไม่ใช่ hurt high เออ high แปลว่าความสูง เออ กลัวความสูง ใช่ ฉันนะกลัวความสูง เดี๋ยวจัดประหลัดบอก แล้วยังไง ต้องกระโดดลงไปเนี่ย เออ เออ ถูกต้อง เฮ้ย ผมเห็นอะไรข้างหน้า เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ my god my god my goodness ฉันจะไม่ยอมตายเป็นไอ้แคทฉันจะไม่ยอมตาย อย่าทำฉันเลย อย่าเลย อย่าทำฉันได้ไหม ขอร้อง อย่าทำฉันเลย จะถึงแล้ว เฮ้ย พอ เออ โอเค อุ้ยก็ผ่านมาแล้วกับด่านที่มีชื่อว่า Escape Blaster อะไรวะ Carnival นะครับหลบหนีจากเทศกาลสุดสยองขวัญนะครับผม อ่าโอเคยังไงถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับมีอะไรกดไปให้หมดเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ Oatsurvival นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย จริงเลยเทศกาล โหถ้าโดนอันนี้ผมไม่อยากจะพูดถึงนะเพราะผมจะต้องหัวแบะอุ้ยแบบน้องคนนั้น ไปแล้วหนึ่งศพนะและเราก็จะไม่อยากเป็นศพต่อไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องยืนรอด้วยความใจเย็นนะครับผม แบบนี้โอเค เรียบร้อย